สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หมอการหมอยาสมุนไพรไทยนะคะ วันนี้หมอการก็จะมานำเสนอนะคะ เกี่ยวกับยานะคะ แก้ไข้นะคะตำรับนี้นะคะก็อยู่ในยาสามัญประจำบ้านเหมือนกันค่ะ ชื่อนะคะ จันทลีลานะคะนี่ค่ะ จันทลีลานะคะ ยาสมุนไพรประจำบ้านขนาดนี้นะคะ ชื่อเรียกว่าจันทลีลาค่ะเพื่อนๆ ก็จะมีตัวยาดังนี้นะคะ จันทลีลานะคะ ก็จะมีโกฐจุฬาลัมพานะคะ แล้วก็โกฐเขมานะคะ มีจันเทศจันแดงนะคะ แล้วก็ลูกกระดอมนะคะ แล้วก็บอระเพ็ดนะคะ แล้วก็รากปลาไหลเผือกนะคะ แล้วก็พิมเสนนะคะ พิมเสนสรรพคุณแก้ไข้ตัวร้อนนะคะ แก้ไข้ตัวร้อน แก้ไข้สามฤดูนะคะ วิธีทำค่ะ บดเป็นผงนะคะ บดเป็นผง แล้วก็ บดเป็นผง พิมเสน แล้วก็ชะมดเช็ดนะคะ เป็นน้ำกระสายยา บดเป็นผงนะคะ ยาตัวนี้เขาจะเป็นชนิดผงนะคะ แต่ถ้าเป็นน้ำกระสายยานะคะ ก็จะใช้พิมเสนหรือว่าชะมดเช็ดนะคะเป็นน้ำกระสายยานะคะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็รับประทานทุก 4 ชั่วโมงนะคะ ทุก 4 ชั่วโมงหรือนะคะ 1 ช้อนกาแฟนะคะทุก กินได้ทุกเวลานะคะ สมมุติว่าเราเป็นไข้ใช่ไหมคะเรามีไข้อย่างเงี้ยค่ะ คือทุก 4 ชั่วโมงใช่ไหมคะ ที่เรามีอาการเป็นไข้นะคะ ให้รับประทาน 1 ช้อนกาแฟนะคะ แล้วก็ ใช้น้ำ ถ้าสมมุติว่าเราเป็นไข้เนี่ยให้ใช้น้ำซาวข้าวนะคะ หรือน้ำดอกมะลินะคะ ถ้าสมมุติว่าเราเป็นไข้นะคะ เด็กรับประทานครั้งละครึ่งนะคะ ช้อนชานะคะ ถ้าผู้ใหญ่ให้รับประทาน 1 ถึง 2 ช้อนกาแฟนะคะ แล้วก็มีแจ็คนะคะ มีแจ็คเวลาที่เราจะสอบนั่นเองนะคะ ที่เราจะสอบเพราะว่าการที่ เรามีแจ็คเนี่ยอาศัยว่าให้เราจดจำได้ง่าย เวลาเราไปสอบนะคะเพื่อนๆนะคะ แจ็คก็จะมีดังนี้นะคะ ลีลาให้ไอสอพาเมานะคะ คืนจันเทศนะคะ คืนจันเทศแดงให้สามขมนะคะ ดมพิมเสนหนึ่งเฮือกนะคะ สามขมก็จะมีดังนี้นะคะ มีลูกประดอมนะคะที่เป็นรสขม แล้วก็มีรากปลาไหลเผือกนะคะ แล้วก็มีบอระเพ็ดนั่นเอง นั่นคือพอเราก็จะเอา3อย่างมาย่อรวมกันก็คือเรียกว่าสามขมนั่นเองนะคะ ดมพิมเสนหนึ่งเฮือกนะคะดมพิมเสนหนึ่งเฮือกก็คือ ใช้นะคะไอพิมเสนนี่ค่ะ1ส่วนนั่นเองนะคะ ก็จะเป็น เทคนิคในการจำเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับที่จะใช้ในการสอบนั่นเองนะคะเพื่อนๆนะคะ หมอการก็ดีใจนะคะที่ ได้มา นำนะคะ นำความรู้นะคะเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะมาเล่ามาแบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะที่ติดตาม หมอการอยู่ในขณะนี้ ได้รับฟังนะคะว่ายาจันทลีลาเนี่ยค่ะว่าใช้ยังไงนะคะมีน้ำกระสายยาอะไรนะคะแล้วก็ใช้กี่ส่วนนะคะมีอะไรผสมอยู่ในนั้นด้วยนะคะที่ออกมาเป็นตำรับยาว่า ยาตำรับเนี้ยจันทลีลาแก้ไข้เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะอย่างเช่นพวกโกฐเนี่ยค่ะโกฐจุฬาลัมพาเนี่ยก็คือ อยู่ในเมืองไทยเราก็มีนะโกฐจุฬาลัมพานะคะแต่โกฐเขม่านี่หมอการคิดว่าน่าจะมาจากเมืองจีนนะคะ แล้วก็พวกจันแดงจันขาวอย่างเงี้ยค่ะจันแดงจันเทศจันแดงเนาะขอโทษค่ะ แล้วก็ไข้สามฤดูคำว่าไข้สามฤดูนี่ก็คือเป็นไข้ที่ช่วงแบบฤดูมันเปลี่ยนนะคะสามฤดูนี่ก็คือแบบว่ามันจะมี ช่วงเข้าหน้าฝนเนี่ยค่ะอากาศมันจะเปลี่ยนนะคะเขาก็จะเรียกว่าไข้สามฤดูนะคะเวลาเราโดนฝนละอองฝนอะไรเนี่ยค่ะ ทำให้เราแบบเกิดการเก็บป่วยได้นะคะคือยาตำรับเนี่ยก็คือใช้สำหรับแก้ไข้นั่นเองนะคะหมอการก็นำมาบอกเล่านะคะว่า ใช้ยังไงนะคะมีประโยชน์ยังไงนะคะหมอการก็ได้นำมาเสนอนะคะ แล้วก็หมอการก็ศึกษานะคะศึกษาแบบว่า นำ ความรู้นะคะมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้ฟังนะคะแล้วก็ สำหรับนะคะเพื่อนๆที่จะสอบก็ดีนะคะก็ติดตามหมอการไปเรื่อยๆนะคะหมอการก็จะนำเสนอเกี่ยวกับ ไม่ว่า ธาตุวัตถุนะคะสัตว์วัตถุหรือว่าสมุนไพรนะคะแล้วก็ยาสามัญประจำบ้านเพราะว่าการที่จะเป็นเภสัชนี่ก็เราต้องจดจำนะคะมากมายนะคะว่ายาด้วยแล้วก็ ยาเม็ดยาผงยาแคปซูลนะคะยาต้มนะคะ แล้วก็จะมียาใช้ภายนอกยาใช้ภายในนะคะ แล้วธาตุวัตถุสัตว์วัตถุมีเห็ดด้วยนะคะ <laughs> เห็ดก็มีนะคะ เห็ดก็มีนะคะ แล้วสัตว์บกสัตว์น้ำสัตว์อากาศนะคะ แล้วก็มีพวกหินด้วยนะคะ มันมีมากมายหลายอย่างนะคะ ที่อยู่ในเภสัชกรรมไทยเรานะคะ หมอการก็มีความยินดียิ่งนะคะ ที่มาบอกเล่านะคะ บอกเล่าเพื่อที่จะได้แบ่งปันนะคะ ได้แบ่งปันว่าคนที่รู้ก็รู้เพิ่มนะคะ คนที่ไม่รู้เลยอย่างเงี้ยก็จะได้มีความเข้าใจในการใช้ยาไทยเรามากขึ้นนะคะ หมอการก็ยินดีนะคะ แล้วก็เป็นความ ภูมิใจแล้วก็มีใจรักนะคะ มีใจรักในแพทย์แผนไทยเนาะ เพราะว่าหมอการก็เรียนทั้งหมด4สาขา แต่ หมอการก็ค่อยๆสอบนะคะ ตอนนี้จบหมดแล้ว4สาขา แต่หมอการก็ต้องสอบนะคะตอนนี้สอบใบเภสัชได้แล้วใช่ไหมคะ ต่อไปก็ต้องสอบเวชกรรมนะคะ นวดไทยผดุงครรภ์นั่นเองนะคะ มันก็คือทำให้เราแบบว่าที่หมอการได้ทำคลิปเนี่ยก็ได้ให้ตัวเองได้ทบทวนด้วยนะคะ ได้ทบทวนเพื่อที่ตัวเองจะได้มี ความเข้าใจนะคะ ในเนื้อหาด้วย แล้วก็ มีความ เข้าใจในเนื้อหา แล้วก็จะได้มาแบ่งปันนะคะ เหมือนได้แชร์ให้เพื่อนๆที่ได้มารับฟังหมอการในขณะนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้หมอการนะคะ ที่จะได้ทำเสนอคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนจงมีแต่ความสุขนะคะ ร่ำรวยสวยดีเฮงๆนะคะ ไปเหนือไปใต้นะคะ ขึ้นรถลงเรือให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวงนะคะ ไม่ว่า จะเป็นมิตรทางใกล้ทางไกลนะคะ อยู่เมืองนอกก็ดี ให้ทุกผู้ทุกคนอยู่รอดปลอดภัยนะคะ ขอให้ทุกคนจงมีความสุขนะคะ สดชื่นสมหวังนะคะ จงเป็นของทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ